ได้เวลาโชว์โหดแล้ว คลิปนี้เป็นส่วนหนึ่งของการ live stream นะครับ ใครอยากมาดูก็ ก็ลิงก์ด้านใต้ไง สัตว์ทุกวันยกเว้นวันจันทร์อังคารเวลาสามทุ่มครึ่งเข้าใจไหม
ฮัลโหลฮะ คนไทยหรือเปล่าวะเนี่ย คนไทยนะ คนไทย ถ้าไม่ใช่คนไทยก็
เอาลิก
Welcome to Thailand แต่แม่งก็ไทยแลนด์
เดี๋ยวนะอะไรคนไทยคนไทยวะใครคนไทยคนไทยวะกูได้ยินเนี่ยนั่นไง
สรุป เอ้าสรุปกูจะไทยแลนด์หรือไม่ไทยแลนด์
เว้ยเลยสัตว์แม่งเจอกูได้ <laughs> รอกูตายก่อน
ฮัลโหลครับ คนไทยหรือเปล่าครับเนี่ย
ชวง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  เอาเงียบเลยสัตว์เจอชวงชวงกูไปอะเริ่มเบลอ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 
ภาษาเฮียอะไรเนี่ย ช่วยหน่อยช่วย คนไทยใช่ไหมเนี่ย
มึงว่ามันผู้ชายผู้หญิง
ว่ากูว่ากูว่ากูบ้าแล้วนะ แม่งโดนเจอคนบ้ายิ่งกว่า
มึงเสร็จกู กูจะฆ่ามึง เย้ กูได้หนึ่งคิวแล้ว โอ้โหน็อกสามในหลอดเดียวกัน เฮ้ย เฮ้ย
ไหวไหมลิกไหวไหม
ไหวไหวไหว เฮ้ยกระสุนหมดแล้ว
พับจีนี่รู้สึกจะดีกว่าพับจริงพับ เออเออ
โอ้โหมันมันดุกับเพื่อนวุฒิกูจังวะข้าจะ ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ กูไม่ได้โง่ไอ้สัตว์
โอ้ เอาเรื่องว่ะ
อี้เหิมเกิม คำแหงนัก มึงตอบกูไอ้สัตว์เด็กกระโปรงไอ้โง่การกระทำเมื่อสักครู่นี้เป็นการกระทำที่ไม่เหมาะไม่ควรนะครับเพื่อนๆอย่านำไปลอกเลียนแบบเด็ดขาด ซึ่งความมันจะเริ่มต้นณบัดนี้ครับขอลงแบบเหมาะเหม็งนี่ไงเหมาะเหม็ง นี่ไงหนึ่งศพไปเด้เฮ้ยได้ยินละ แตกสองไปเด้โถยน้องคือพี่ไม่อยากจะโม้ว่าสเต็ปน้องกับพี่เนี่ยมันยังคนละเกรดอะเข้าใจไหมไหนวะเชิงเยอะนะมึงอะ นี่ไง เอ้ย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 เหี้ยเกือบตายอ๋อดึงยาอยู่เหรอ ดึงยาดึงยาอยู่เหรอมึงดึงยาอยู่เหรอฮะกูหนีก่อน นี่ไงตายไปสี่เดไอสัตว์มาเดพี่นี่จ่อวง e-sport อะกูไปเยี่ยวยังทันเลยตอนนี้ เฮ้ย เฮ้ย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 เฮียกูโดนตีก็ตายอะโอ้โหยกูแพ้อย่างนี้ได้ไงวะไอ้จิ๊บหายโอ้จบจัดอ๋อมันยิงกันอยู่เว้ย เฮ้ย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 ฆ่าได้ อ่าแตกเรียบร้อย <laughs> เป็นกันอร่อยที่เฮี้ยมากกูว่ามันเห็นกูแน่ๆเลย เอ้าโดนหนึ่งนัดไอ้สัตว์จอดไปละเพื่อนกูจะเอาของมาแจกมึงเลยนะนี่ไงมันเล่นกูแล้วไงอุ้ย อุ้ย อุ้ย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 ชิบหายกระสุนจะหมด แตกไปไล่เด็กเฮียเนี่ยไอเด็กบักกี้นี่มันอยู่ไหนอะจะตุ๋ยก็ตุ๋ยให้สุดมึงอะไว้ฆ่าแล้วอุ้ย นี่ไงกูบอกแล้วกูมาให้ฆ่าแล้วโธ่น้องไม่คมเท่าพี่น้องอย่ามาทะลึ่งโอ้มีคูณสองว่ะ เออคูณสี่มา กระเป๋าสามก็มีโอ้ รวยค่ะ เอาเปล่าอ้าวจอดว่ะชอบดิเงี้ย เอาเจ็บดิเจ็บรู้แค่ว่าเจ็บต้องปั๊มนะไม่ปั๊มยาไม่ได้นะ นี่ไงไม่ปั๊มยาไม่ได้นะกูบอกมึงแล้วนะอุ้ยเดี๋ยวนี้ผมเล่นเก่งขึ้นเยอะเลยว่ะ เฮีย โอ้ไม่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 เก่งไม่กลัวกลัวไม่เห็นนั่นแหละกลัว ตาย ตายโอ้เกือบตายกูชิบหายอย่าสาธุกูกราบแหละอย่ามีใครอ้อมหลังกูเลยอ๋อเจอละวัดกันหน่อยเพื่อน กูอ้อมเขาแม่งเลยสัตว์ เจ็บดิโดนชาร์จแบบนี้เพื่อนไม่ต้องห่วงกูขอแค่นัดเดียว นี่ไงกูขอแค่นัดเดียวเท่านั้นแหละ อุ้ยนั่นไง อาชึบขอหน่อยที่ดีๆนั่นแหละที่ดีๆค่ะชิบหายอ้าวอ้าวอ้าวโง่สิครับอย่างเงี้ยเรียบร้อยดิครับรอยเฮียอะไรล่ะฮะ เฮียไม่ตายเอาดิขอเล่นดอน อุ้ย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 คมคม นี่ไงมึงคมหมามึงคมหลายสัตว์ฮะฆ่าได้แล้วขอพูดหน่อยไง เจ็บไอสัตว์ยากู reload อยู่มาจังหวะนี้เราจะมาลุ้นไปพร้อมกันว่าเขาจะเจอเราไหมซึ่งผลปรากฏคือไม่เจอฮะแบบนี้ก็เสร็จกูเฮ้ยเสียง bandage กูได้ยินแล้ว นี่ไง bandage ไอสัตว์ bandage อะฮะเขาไม่เห็นกูวะ อืมเรียบร้อยเฮ้ย เอาตายไปเด้เรียบร้อย แตกไปเด้ไอ้เฮียนี่ยังไม่รู้ใครยิงเอ๊ะเอ้ยโอ้ยมีคนมาตรงนู้นด้วยโอ้ยเฮียกูยิงไม่ได้วะระยะนี้แม่งไกลเกินไอ้ชิบหาย เฮ้ย เอ้ยเอาว่ะ เด็กดมวงว่ะ ไอ้เหี้ยกูโดนสองทิศน่ะโอ้ไม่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  เฉย เฮ้ยไอ้เหี้ยระเบิดระเบิดระเบิดไอ้เหี้ยระเบิดไอ้นั่นมันระเบิดลิก เอาว่ะโอ้ กูโดน วี เอส เอส ยิงตายเนี่ยนะมาเดี๋ยวเราต้องเคลียร์โกดังข้างเราก่อนฮะมาไว้เพื่อน นี่ไงตายไปก่อนมึงอ่ะที่ผายมัวเก็บของไอ้โง่ตรงนี้นี่เขาเรียกว่าเป็นที่ซ่อนลับนะฮะก็จะมีของอยู่ก็เป็นได้นี่ไงสกายนะปืนที่จะพลิกชีวิตกู อุ้ยเชี่ย โอ้จะตกใจเฮียบานเปรมชาจะว่าไปก็ตีหนึ่งอะฮะ <laughs> แต่มันไม่ใช่ตีหนึ่งไอสัตว์กูลงโซโล่ห้าคนเจอเหยื่อแล้วเหยื่ออารมณ์ เออตีไงตายไปก่อนหนึ่งศพแบบเอ้ยกูยังไม่เก็บของไอสัตว์เป๋าสามว่ะลิกโอ้มันเป็นของเราแล้วมาแล้ว นี่นี่ไงโอ้ตายไปก่อนสิครับน้องสี่คนแหละเอาว่ะเพี้ยมันถึงพื้นก่อนกูลิกเอาไงดีวะโอ้ลิกคงต้องเข้าบ้านก่อนลิกคงต้องเข้าบ้านก่อนลิกมาเป็นปืนลูกซอง นี่ไงตายไปก่อนมึงอะไม่ต้องเล่นเข้าใจปะคำถามคือกูควรจะมีปืนกลน่ะนะ นี่ไงเจ็บเด็กเด็กมันบอกว่ามันเจ็บอ่ะเด็กมันเจ็บ นี่ไงสองเฮ้ยเสียงปาระเบิดมีคนปาระเบิดฮะโอ้อยู่ข้างบนแหละ นี่ไงสามคิวไปเท่านั้นเองมา อุ้ย ตึกตรงข้ามเหรอ เอาไหมล่ะฮะ นี่ไงหลอยหลอยจังเลยเนี่ยเมื่อกี้เราเห็นคนฝั่งนู้นอ่ะ อุ้ยเชี่ยตกใจอ๋อคาว่ะ แตกไปชิบหาย นี่ไงเรียบร้อยไป เสียงเหมือนจะไกลๆมั้งไม่รู้ว่าแต่กูงัดหมดไงอ๋อโอเครู้ละอยู่ฝั่งข้ามไอสัตว์ นี่ไงกูจัดแม่งเองยิงทับกูจังเนี่ยฮะ แตกเรียบร้อยไอ้ตุยตุยแคมๆเนี่ยกูก็ทำได้สาดไว้กูสิอีกแล้วเอาเรื่องว่ะของมันจะฟูมันก็ฟูดื้อๆเลยนะขอเป่าสามได้ไหมเพื่อน
お前はもう死んでいる。何？
อุ้ย เชี่ย ตกใจไอ้ห่านี่โอ้โหมึงซุ่มอย่างนี้เลยเหรอหัวใจกูจะวายตายสัตว์ โอ้ยไอ้สัตว์ โอ้ แม่งขี่มาได้เหี้ยมาก ตายไปมึงอ่ะมึงตีนไอ้เหี้ยเนี่ย เฮ้ย แตกไปเด้เจอตัวการแล้ว แตกไปโอ้โหเจอแล้วมันไม่เห็นกูจริงเหรอวะ นี่ไงกูถามว่ามึงไม่เห็นกูจริงเหรอไม่ตอบไม่มีสัมมาคารวะไง โอ้ยยิงไม่ได้อะ นี่ไงตายไปชิบหายเท่านั้นเองเด็กมันทะอุ้ย เฮีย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 ไปละไปละค่ะขอโทษ ขอโทษมึงอะ ขอโทษกูสาวร้อยนั้นมากูไม่น่าสเปรย์เลยหัดมาจอดเรือ จอดแบบไม่ต้องให้ใครใช้แล้วอะจอดแบบเห็นแก่ตัวพี่นี่อะดรีนาลีนช็อตเลยครับจังหวะนี้พี่นี่แดกน้ำด้วย อือหือหวังว่าจะไม่มีใครตุ๋ยกูนะคือถ้ากูโดนตุ๋ยตรงนี้กูก็ไม่ไม่ไม่ stream ต่อแล้วสัตว์พอนอน นั่นไงแม่งยิงกูด้วยว่ะเพื่อนกูก่อสามบวกสามนะเว้ยเพื่อนมึงเกรงใจกูหน่อยนะมึงยิงอะไรอยู่ไหนวะ นี่ไง นี่ไง นี่ไงไปสามนัดดิ ฮะยิงจังเลยเนี่ยฮะเก่งจังเลยไอสัตว์ชิบหายนี่กู red dot นะกูจะมาเก็บของของกูไอจิ๊บหายนี่วิ่งมาแล้วหิวมากกูขออย่างเดียว scope อ้าวคุณแปดมาไอตัวเมื่อกี้เนี่ยมาไอสัตว์มึงเก่งเหรอฮะเก่งเหรอ นี่ไง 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 นี่ไงเก่งจังเลยเนี่ยฮะไอ้เหี้ยเนี่ยยิงตอดยิงอุ้ยหวั่นไส้โหโหของมีแค่นี้มึงฟาร์มยังไงวะนะ เฮ้ย นี่ไงตายไปมึงอะเฮ้ย เจอละ นักประดาน้ำไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยมันกะจะเล่นในน้ำจริงเหรอวะโอ้ยเหี้ย เอ้ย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 นักประดาน้ำยังอยู่ เชี่ยเอ้ยยิงไม่ได้อ่ะ ตายไปสัตว์เฮียฮะเจอละ เฮ้ยโอ้โอเจอละ สัตว์กูเจอนะเว้ยกูรู้นะเว้ย อ้าวตายด้วยว้ายตายแล้วไอ้โง่มึงรู้ไหมว่ากูไม่เคยฆ่าใครด้วยระเบิดไอ้สัตว์อ้าว มีพลเรือนขึ้นน้ำว่ะ อ้าวแตกโดนหนึ่ง โดนสองโดนสามเอาแล้ว หนึ่งหนึ่งอ๋อเจอละเสร็จกูดิกูชนะแน่กูเชื่อว่ากูต้องชนะ ชิบหายแล้วไม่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 เอ้ยกูหมวกสามนะเว้ย กูหมวกสามไอ้สัตว์มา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 มึงเจอกูแน่ เฮ้ยยิงได้ไงอะเชื่อกูตื่นเต้น โอ้ไม่โอ้ยโอ้โห เอ็ม สองสี่ เฮ้ยโอ้โหเฮีย โอ้ไม่นะมันจะตายอยู่แล้วอ่ะ โอ้โห พลาดตรงที่เราคูณสี่แล้วเรายิงมันไม่ได้ อ๋อเออว่ะเลือดเราไม่เต็มนี่หว่า
ถ้าไม่อยากพลาดความสนุกแบบนี้นะครับ อย่าลืมมาติดตามผมที่ NimoTV ด้วยนะครับ ผมจะ stream ทุกวันยกเว้นวันจันทร์อังคารเวลาสามทุ่มครึ่งเป็นต้นไปสำหรับวันนี้ผมไปเลยครับผม สวัสดีครับ